106มาใหม่แล้วมาอีกแล้วมาให้เรารีวิวแล้ว Next Gen Next Gen ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปลองนะครับกับ Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Next Gen นะครับ ก็คือไม่ได้วันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใส่ล้อใส่อะไรนะครับ คือเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวนะครับ คือเป็นโช้คเนี่ย OEM 2.5 นะครับ ปรับ 8 หน้าหลังนะครับนี่อันนี้ด้านหน้า ด้านหลังก็ปรับไว้เบอร์ 4 นะครับ ปรับ 8 กระบอกเบ้อเร่อเลยนี่ดูดิ
ใหญ่มากนะ
มังเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า ไปว่า feeling เป็นยังไงครับ ก็ OEM 2.5 ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นรุ่นที่ standard และยกได้ 2 นิ้วนะครับ ส่วนคันนี้ไม่ได้ยกนะครับ ก็คือเป็นทรง standard นะครับ คือลูกค้าเนี่ยต้องการ performance performance คือแบบเน้นแบบขับเร็วๆนะครับ โดดเนินจ้ำเนินแบบไม่ย้วยไม่โยนเหมือนของเดิมอะครับ ก็เลยลูกค้าอัปเกรดแบบนี้ไปนะฮะ ไอ <laughs> อันนี้คือขออนุญาตลูกค้าแล้วนะว่า เราจะ test ให้พี่ๆน้องๆสำหรับคนที่สนใจว่าโช้ค OEM เนี่ย feeling มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะ ไปนะ บิน
โอ้
ลอยอ่ะ
ที่ขอลูกค้ามันไม่ใช่อย่างนี้นี่
โคตร เฮ้ยไม่แต่ขอลูกค้าแล้วครับอันนี้
ขอแล้วขอแล้ว test โหดบอกขอ test โหด
ขอ test ให้แบบ พี่ๆน้องๆกลุ่มนี้หน่อยแบบไม่มีรถมาให้เรารีวิวเลยอะไรเงี้ยลูกค้าคันนี้บอกยินดีครับผมจัดไปฮะ รั่วก็คือจะได้เคลมวันนี้เลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องการขับเร็วเนี่ยตัวโช้คตัวนี้มันตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะว่าผมก็ใช้อยู่นะครับสำหรับเอเวอเรสต์หมีดำผมอะคือมันนิ่งอยู่แล้วนะฮะ โคตรตึง คือของเดิมอะผมเคยขับรถลูกค้าอยู่2 2 2 3คันเนี่ยมาเปลี่ยนล้ออะ คือมันจะแบบว่าย้วยๆหน่อยเนาะมันเป็น feel แบบ
ใช่
feel นุ่มอะอันนี้มันจะแบบ นุ่มแน่น นวลต้องใช้คำนี้นะไม่กระด้างนะนุ่มนะ แต่กล้องว่าไง
นุ่มนุ่ม
นุ่มไหม
แน่นแน่นอ่ะ
คือข้างหลังมันไม่ดีดอะ ใช่ปะล่ะเนี่ยอันนี้คือล้อเดิมยางเดิมอยู่ด้วย แต่ความรู้สึกแบบว่าหน้ามันแบบว่าหน้ามันไม่ทิ่มเร็วอะเวลาเบรกเนี่ยปุ๊บหน้ามัน soft อะคือตระกูล Ford อะ เอเวอเรสต์ผมก็เป็นนะเวลาเดิมๆอะแต่เบรกแรงๆหน้ามันปุ๊บเร็วๆอะนึกออกว่าหน้ามันทิ่มเร็วอะเดี๋ยวดูคันนี้ดิดูกระบะสั่นเลยนะ <laughs> ดูดิ
ทางปราบเซียน
คือเส้นเนี้ยมันไม่ดีเว้ยเฮ้ยแต่พอมาเป็น Ranger อะคือ feel เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ นั่งเอเวอเรสต์อะคือผมใช้เอเวอเรสต์ใช่ปะ feel แบบ เมื่อกี้กล้องบอกอะไรนะถ้าไม่หันหลังไปดูว่าท้ายเป็นกระบะนี่คือเอเวอเรสต์นะ
นึกว่าเออเลอยู่
นึกว่านั่งเอเวอเรสต์อยู่ คือมันแก้อาการท้ายดีดได้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่
คือนวลเลยแน่นแน่นนวลหนึบ เรามาดูความเร็วกันบ้างครับ นี่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
ถนนโล่งๆนะครับ
อันนี้คือถนนคอนกรีตเส้นที่ผมมาลองและใช้ความเร็วดูนะครับกับอาการเนี่ยถ้าเกิดเร็วๆปุ๊บท้ายมันจะแบบดึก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 ใช่ไหมอันนี้ก็คือเก็บอาการได้ดีขึ้นดูจากหัวผมไม่สั่นนะฮะ นี่คือ104แล้ว ไปคอสะพานหนึ่งโดด
โอ้โห ยังเนียน
อยู่105 105 106ไปโค้ง106ไป ไปครับ100พร้อมบิน เป็นไงครับสำหรับการให้พี่ๆน้องๆได้ดูว่ามันบินได้ ก็สเต็ปล้อเดิมนะครับตอนนี้คันนี้รถล้อเดิมนะครับส่วนสูงใน standard นะไม่ได้ยกนะครับก็เอามาให้ test ให้ลองให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับเรื่องราคานะครับสำหรับตัวที่คันนี้ใส่นะครับเป็นตัว Everest Next Gen เนี่ยเป็นตัว 4x2 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 62,000 บาทนะครับ OEM ปรับ8หน้าหลังนะครับตัวนี้จะเป็น 2.5 นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันแพงไปนะครับก็จะมีตัวที่มันถูกลงนะครับก็คือจะเป็นตัวโมโนปรับ8หน้าหลังเนี่ยจะใช้คู่กับสปริงเดิมได้เลยเนี่ยจะอยู่ที่ 38,500 นะครับตัวนั้นก็มีของนะครับจะมีแยกรุ่นนะครับระหว่าง 4x2 4x4 แล้วก็ standard แล้วก็ standard ยกนะครับซึ่งรุ่นย่อยเนี่ยจะแยกกันเยอะมากๆครับเรื่องโช้คนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมมีสินค้าให้เลือกได้นะครับว่าอยากยกหรืออยากจะ standard แบบนี้อัปเกรดเพื่อเพิ่ม performance ในการขับขี่นี่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับหรือโทรสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หน้าเพจให้ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ test Ford Ranger Next Gen นะครับ 4x2 สำหรับตัวนี้นะฮะก็ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ